หกเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เลขอหย่างแน่ออกดีเด้เลขพวกนั้น ออกออกทุกออกทุกออกทุกงวดในในรถบรรดารถอยู่หัน แต่เขาเขาก็ซื้อไว้หลายว่าได้แล้วเนาะไอ้ใส่แน่บ่แล้ว ตาพาไปเนาะอืมสาผมจะเข้ากันนะ เอาไปหาเด็กหน่อยไปเฮาหาเด็กหน่อยแล้วก็ ไปสระผม ตาจ๋า ตาจ๋า เด้อว่าเฮ็ดหยังอยู่ ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรอยู่จ๊ะ หวีผมอยู่ เราไปสระผมกันไหม ไป สระผมร้านกันไหม สระผมกับน้ำผึ้งไหม ไป เอาเหอะพอละ ไปเหอะไป พลอยไปแล้ว พลอยไปแล้ว พลอยมณีศรีสุดาอันนี้ของยาย
ของ
อ่านี่ ไปปะปะ ไปกันเถอะเอ้า ทำรีโมทเป็นอะไรอ่ะ ทำใครกดโทรทัศน์ หืม ตาเล่เหรอ
ไม่มาเราไอ้ไว้ ตานอนนี่สิไม่ลูก
เดี๋ยวนะตาทำ ยายทำให้
มายี่หนู ไว้ ใจเย็น
อย่าทำผมหนูให้ ดนตรีแห่งเอเชีย
อะไร อะไรเนี่ย
บังเอิญมันได้อ่ะ
บึ้งบึ้ง
เพลงใครลูกเพลงแม่เหรอ
บึ้งบึ้งบึ้ง
อ๋อ อ๋ออ๋อเพลง เพลงแม่เหรอคะ อ๋อปึ้งปึ้งเหรอคะโอเคไหมเอาไหม ให้ยายเปิดไหม ค่ะโอเคค่ะ <laughs> อ่ะยิ้มก่อนค่ะยิ้มให้ยายดูก่อน เอาน้องเพชรยิ้มก่อนค่ะ น้องเพชรอย่าเล่นผมนะน้องเพชรอย่ากินผมนะ เอาละเอาละยายไปแล้ว หนึ่งเอา โฆษณาซะงั้น แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไปแล้วค่ะ มาเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วย เองสวยจะชมแมวที่ไหน ก็สวยไปวันวัน <laughs> เก่งมากลูก
นี่ แด
<laughs> ชี้หน้าแม่เอิ้นจีบเอาเลย
ดา ดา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 
วันนี้ไม่มีอีกไหม <laughs> หยอกกันดูหยอกกัน ดื้อดื้อดื้อ น่ารักไหมมึงเจ้าวะอะไรอะไรอะไรอ่ะ สวยแบบของแท้